แปด Big idea คิดชัด ความมั่งคั่งของชาติหาใช่ปริมาณทองคำสำรอง หรือเงินคงคลังอย่างที่นักพาณิชยนิยมเชื่อมั่น หากแต่เป็นปริมาณการผลิตและการพาณิชย์ หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชาตินั้น อันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ ในการแลกเปลี่ยนเสรี ทั้งสองฝ่ายต่างมีสถานะดีขึ้น ไม่มีใครยอมแลกเปลี่ยนสิ่งใดถ้าพวกเขาเสียเปรียบจากการนั้น การนำเข้าสินค้ามีประโยชน์ต่อเราเช่นเดียวกับการส่งออกของเรามีคุณค่าต่อผู้อื่น เราไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นยากจนลงเพื่อให้เราร่ำรวยขึ้น ความจริงแล้วเราได้ประโยชน์มากกว่าหากลูกค้าของเราร่ำรวยขึ้น การเพิ่มขึ้นของผลผลิตมหาศาลเกิดขึ้นได้ด้วยการแบ่งงานกันทำเป็นงานเล็กๆจำนวนมาก แต่ละงานทำโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การแบ่งงานกันนี้ทำให้ผู้ผลิตมีส่วนเกินไว้เพื่อลงทุน ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้เมื่อตลาดเปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรี ปราศจากการบังคับ การป้องกันประเทศ ความยุติธรรม การยึดหลักกฎหมาย จึงเป็นสิ่งจำเป็น เสรีภาพและประโยชน์ส่วนตนไม่ได้นำไปสู่ความสับสน หากแต่ก่อให้เกิดระเบียบและความสอดคล้อง เสมือนถูกตอบสนองด้วยมือที่มองไม่เห็น นี่คือส่วนหนึ่งของสาระสำคัญอันเป็นผลงานของชายหนุ่มชาวสกอตผู้ถือกำเนิดขึ้นที่เมืองท่าริมทะเลฝั่งตะวันออกของแคว้นที่กำลังเป็นจุดให้กำเนิดการเปลี่ยนแปลงแห่งสหราชอาณาจักร ชายหนุ่มผู้ได้ชื่อตามบิดาว่า อดัม สมิธ ผมปิดหนังสือเล่มเล็กเก็บเข้ากระเป๋า เพราะเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่หนังสือเล่มใหญ่ ถ่ายทำในสถานที่จริง อย่างบ้านเกิดของเขา ลมหนาวที่พัดมาปะทะหน้า เตือนให้เรารู้ว่า นี่คือชีวิตจริง อดัม สมิธ มีชีวิตและการผจญภัยทางปัญญาที่น่าศึกษายิ่ง เมื่อมารดาตั้งท้อง บิดาผู้เป็นทนายความผู้กว้างขวางและเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรได้เสียชีวิตลง มาร์กาเร็ต ดักลาส ผู้มารดา จึงตั้งชื่อเขาตามชื่อบิดาว่า อดัม สมิธ เมื่ออายุสามขวบ สมิธถูกยิปซีลักพาตัวไป แต่ลุงของเขาช่วยกลับมาได้ โลกจึงได้นักเศรษฐศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นบิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์ และแทนที่จะได้ยิปซีเร่ร่อนธรรมดา นี่คือโชคชะตาของมนุษย์ สมิธเติบโตขึ้นมาในเคอร์คอดี้ เมืองท่าสำคัญบนอ่าวเพิร์ทออฟเฟิร์ธของสกอตแลนด์ ตรงข้ามเมืองเอดินบะระ ถ้าท่านเคยเดินทางไปเยือนเมืองท่าไม่ว่าแห่งใด เมืองเหล่านั้นจะเต็มไปด้วยสีสันมากมาย จากเรือที่นำพาหลากหลายชีวิตให้มาบรรจบพบจาก เคอร์คอดี้ เต็มไปด้วยผู้คนร้อยพ่อพันแม่ สมิธจึงได้เห็นชีวิตผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งชาวประมง คนงานเหมืองถ่านหิน คนงานขนเศษเหล็ก กะลาสีเรือ ช่างทำตะปู พวกลักลอบขนของหนีภาษี ไปจนถึงเจ้าหน้าที่ศุลกากร วิถีชีวิตและกิจกรรมของผู้คนเหล่านี้ ได้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีในหนังสือเล่มใหญ่ของเขา เมืองท่าในโลกส่วนใหญ่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางการค้า เมื่อการค้าใบยาสูบและฝ้ายกับฝั่งอเมริกาขยับขยาย เส้นทางการเดินเรือก็เปลี่ยนไป เมืองท่าสมัยใหม่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกอย่างกลาสโกว์เติบใหญ่ ขณะที่เมืองท่าฝั่งตะวันออกอย่างเคอร์คอดี้เริ่มล้าสมัย สมิธสังเกตเห็นแบบแผนที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งในทางการค้าและวิถีชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองท่า เขาได้บันทึกนาฏลีลาทางสังคมเหล่านี้ลงในความทรงจำ ก่อนจะกลั่นกรองออกมาเป็นอักษรสะท้อนประสบการณ์วัยเยาว์ วัยเยาว์จึงเป็นสิ่งที่สร้างให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ การมีชีวิตวัยเยาว์ที่อิสระ เสรี สนุกสนาน คือการศึกษาที่ดีที่สุด เป็นหน่ออ่อนของพุทธิปัญญา ที่จะพัฒนาเป็นปัญญาแห่งอนาคต น่าเสียดายที่เราปล่อยให้การศึกษาสมัยใหม่ การเรียน การสอบ การกวดวิชา ตารางสอน ตารางเวลาที่เคร่งครัด ทำลายการศึกษาที่แท้จริงของบุตรหลานจนหมดสิ้น ลูกหลานเราจึงเติบใหญ่ขึ้นมาอย่างไร้ชีวิตชีวา และหมดความมุ่งมาดปรารถนาทันทีที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ สมิธเป็นผู้ที่มีความรักในหนังสือ และถือว่ามีความทรงจำเป็นเยี่ยม เมื่ออายุได้สิบสี่ปี ซึ่งเป็นเกณฑ์ปกติในสมัยนั้น สมิธเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกลาสโกว์ โดยได้เรียนกับปรัชญาด้านจริยศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค คือ ฟรานซิส ฮัทเชอร์สัน ซึ่งเป็นทั้งนักเสรีนิยม นักเหตุผลนิยม นักอรรถประโยชน์นิยม นักพูดผู้สามารถ ซึ่งท้าทายผู้มีอำนาจในสมัยนั้น และเป็นผู้แผ้วถางทางคนสำคัญ จนทำให้เกิดยุคตื่นรู้ทางปัญญาในสกอตแลนด์ สมิธได้ซึมซับบุคลิกลักษณะหลายประการของอาจารย์ระหว่างที่เขาศึกษา คล้ายสุภาษิตจีนที่ว่า เมิ่งหมู่ซานเซียน หรือ เมิ่งจื่อย้ายบ้านสามครา เหตุนั้นมาจากมารดาต้องการให้เมิ่งจื่อบุตรชายได้อยู่ใกล้บัณฑิตที่สุด เมิ่งจื่อถือเป็นทุติยาจารย์แห่งลัทธิขงจื่อ จะเป็นรองก็แต่ขงจื่อ ซึ่งถือเป็นปรมาจารย์เท่านั้น เมิ่งจื่อมีชีวิตไม่ต่างจากอดัม สมิธ เพียงแต่ว่าอยู่กันคนละยุคสมัย บิดาเมิ่งจื่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก มารดาไม่ได้แต่งงานใหม่ แต่ปรารถนาให้ลูกชายได้รับการศึกษาที่ดี แรกเริ่มเดิมที ครอบครัวอาศัยอยู่ข้างป่าช้า มารดาเห็นเพื่อนๆของเมิ่งจื่อเอาแต่เลียนแบบผู้ใหญ่ ทำท่าไว้อาลัยศพ ก็ไม่สบอารมณ์ จึงอพยพครอบครัวมาอยู่ข้างตลาด กระนั้น เมื่อเห็นเด็กเล่นเลียนแบบพ่อค้า มารดาก็ยังไม่พอใจ ในที่สุด มารดาตัดสินใจย้ายมาอยู่ข้างโรงเรียน เมิ่งจื่อจึงเรียนรู้ธรรมเนียม หัดเขียนอ่าน มารดาจึงวางใจไม่ย้ายที่อยู่อีกต่อไป การย้ายที่อยู่สามครั้งของมารดาเมิ่งจื่อได้กลายเป็นภาษิตจีนที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย การเลือกที่อยู่อาศัยและการเลือกอยู่ใกล้บัณฑิตอันเป็นมงคลชีวิต จึงถูกถ่ายทอดผ่านตำรามานับพันปี อดัม สมิธ เมื่ออยู่ใกล้บัณฑิตก็ทำให้รักการเรียน การเขียน การอ่าน ในที่สุดก็ได้รับทุนให้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอ็อกซ์ฟอร์ดในขณะที่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี แม้สถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ของอ็อกซ์ฟอร์ดจะมะเลืองมะลั่งดังปราสาทแห่งวิชา แต่ระบบการศึกษาของอังกฤษหาได้สร้างความประทับใจให้กับสมิธไม่ สมิธบันทึกเรื่องนี้ไว้ในหนังสือของเขาว่า อาจารย์ในมหาวิทยาลัยได้รับค่าตอบแทนจากเงินกองทุนสะสมขนาดใหญ่ มิใช่ค่าธรรมเนียมจากนักศึกษา ด้วยเหตุนี้ อาจารย์ส่วนใหญ่จึงไม่สนใจแม้แต่จะเสแสร้งว่าตั้งใจจะสอนสิ่งใดๆให้นักศึกษา ชีวิตในมหาวิทยาลัยจึงเป็นระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อผลประโยชน์และความสะดวกสบายของอาจารย์เป็นที่ตั้ง ดังได้กล่าวไว้ในประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัย แม้การศึกษาในห้องเรียนจะไม่สดใส สถาบันที่เคยวาดหวังไว้ว่าทรงค่า แท้ที่จริงแล้วกลับเป็นวิหารอันว่างเปล่า เป็นทะเลทรายที่แล้งล้างทางปัญญา แต่มันก็ช่วยให้สมิธตระหนักว่าการศึกษาที่แท้คืออะไร โชคดีที่วิทยาลัยเบเลียที่สมิธเป็นนักศึกษา มีห้องสมุดที่ดีเยี่ยม สมิธจึงใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองในห้องสมุด อันเป็นหนึ่งในการศึกษาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ เมื่อดอกเตอร์ซุนยัตเซนเดินทางจากอเมริกามาอาศัยอยู่ในอังกฤษ หลังผ่านความเป็นความตายของชีวิต เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนในอังกฤษลักพาตัวเพื่อส่งกลับไปรับโทษประหารฐานกบฏต่อราชวงศ์ชิง เดชะบุญที่มิ่งมิตรช่วยวิ่งเต้น หนังสือพิมพ์ช่วยตีข่าว ดอกเตอร์ซุนจึงพ้นคราวเคราะห์มาได้ หลังจากมีเวลาทบทวนตนเองครั้งใหญ่ ดอกเตอร์ซุนจึงตระหนักว่าความรู้และสติปัญญาของตนยังน้อยนัก ยังไม่พอจะรับภาระทางประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ทางความคิด ซึ่งต้องใช้ปัญญาและสรรพวิชาเป็นอาวุธ ดอกเตอร์ซุนจึงตัดสินใจหยุดเคลื่อนไหว หากพักอาศัยในลอนดอนให้นานขึ้น เพื่อวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง ดอกเตอร์ซุนอ่านหนังสืออย่างกว้างขวางจากห้องสมุดของพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง กฎหมาย การทูต เครื่องจักร โดยวางน้ำหนักไปที่การเมืองและสังคมเป็นหลัก ทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่นำมาสู่การปฏิวัติ เป็นความรู้ที่ทำให้เกิดมุมมองต่อโลกในระยะไกล และเป็นความรู้ที่สร้างความลุ่มลึกภายในให้กับตน จนดอกเตอร์ซุนในเวลานั้นเป็นคนจีนที่มีความรู้เรื่องโลกดีที่สุดคนหนึ่ง แรงบันดาลใจจากการอ่านและการใช้ชีวิตเยี่ยงบัณฑิต ทำให้ดอกเตอร์ซุนกล่าวว่า ชั่วชีวิตนี้ นอกจากการปฏิวัติแล้ว สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่ง คือการอ่านหนังสือ หากวันใดไม่ได้อ่านหนังสือ ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ แม้จะห่างกันคนละช่วงเวลาและยุคสมัย แต่ผมโชคดีที่ยังมีโอกาสฟังประวัติศาสตร์เรื่องราวชีวิตของดอกเตอร์ซุน ผ่านคำบอกเล่าของหลานสาวของท่าน ผู้เขียนเรื่องราวชีวิตดอกเตอร์ซุน ออกเผยแพร่ แน่นอน ลอนดอนและการอ่านหนังสือในห้องสมุด น่าจะถือเป็นช่วงเวลาที่ดอกเตอร์ซุนมีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิต นักคิดอย่างคาร์ล มาร์กซ์เองก็ใช้ห้องสมุดทั้งในลอนดอนและแมนเชสเตอร์ เป็นสถานที่ค้นคว้าทดสอบความคิดเรื่องทฤษฎีใหม่ๆของเขาอย่างเข้มข้น ในช่วงที่เขาเดินทางจากเบลเยียมเข้ามาพักอาศัยในอังกฤษ หนังสือของอดัม สมิธเป็นหนึ่งงานที่มาร์กซ์ศึกษาอย่างเอาจริงเอาจัง อังกฤษในเวลานั้นยังเปิดกว้าง ยอมรับความเห็นต่างหลากหลายทางการเมือง มาร์กซ์จึงสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ อังกฤษจึงเป็นที่ฟูมฟักปัญญา สร้างนักปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ของโลก โดยมีห้องสมุดเป็นห้องทดลองทางความคิดที่สำคัญ ห้องสมุดที่ดีจึงเป็นหัวใจของมหาวิทยาลัย เป็นเครื่องมือที่จะทำให้คนผู้กระหายใคร่รู้ในสรรพวิทยาการสามารถพึ่งพาตนเองได้ การอ่านหนังสือได้ถูกพิสูจน์มาทุกยุคทุกสมัยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของมนุษย์ ดังที่เลโอนาร์โด ดาวินชี กล่าวไว้ว่า มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้นั้น ต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงมุมมองและความคิด จะมีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของมนุษย์ได้ดีเท่ากับการอ่าน เพราะแนวคิดสำคัญของมนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนถูกถ่ายทอดผ่านการเขียน เมื่ออยากเปลี่ยนแปลงใหญ่ จงให้เวลาตนเองได้อ่าน เขียน เดินทาง ใช้เวลาในสถานที่ห่างไกล พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ ให้ความคิดสุกใสได้ปรากฏ รัฐบุรุษและนักคิดรุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้บอกกล่าวเคล็ดลับนี้ให้เรานำมาใช้ หาใช่ความลับใดๆ หากเพียงเราใส่ใจให้เวลา ความเปลี่ยนแปลงย่อมเรียกหา ไม่ว่าปรารถนาสิ่งใด น่าเสียดายที่เราลงทุนกับตึกรามมากมาย หากแต่กลับขาดไร้ซึ่งห้องสมุดชั้นดี แม้สร้างห้องสมุดทั้งที กลับไม่มีงบเหลือให้ซื้อหนังสือ ถ้าไม่ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรม จะเรียกพฤติกรรมเช่นนี้ว่ากระไร สมิธใช้เวลาในอ็อกซ์ฟอร์ดอ่านงานคลาสสิกของกรีกโรมัน เขาศึกษาวรรณคดีอันเป็นวิชาพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้เขาเขียนหนังสืออย่างสร้างสรรค์ ชั้นเชิงภาษาของเขาจึงอยู่ในระดับวรรณกรรม สมิธเดินทางกลับเอดินบะระหลังสำเร็จการศึกษา เขาเริ่มบรรยายสาธารณะในวิชาวรรณคดีอังกฤษและกฎหมาย การบรรยายได้รับความนิยม และนำพาเขาไปสู่การเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ สมิธสอนทั้งวิชาตรรกศาสตร์ จริยศาสตร์ วรรณคดี และวาทศิลป์ ในปี คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า สมิธตีพิมพ์แนวคิดของเขาในหนังสือ The Theory of Moral Sentiments หรือทฤษฎีว่าด้วยแนวคิดทางศีลธรรม อธิบายศีลธรรมจากแง่มุมทางจิตวิทยาสังคมของมนุษย์ เดวิด ฮูม นักปรัชญาและนักประวัติศาสตร์ผู้โด่งดัง ซึ่งเป็นเพื่อนของสมิธ ได้ส่งหนังสือเล่มนี้ให้กับชาลส์ ทาวเซนด์ รัฐบุรุษอ่าน ทำให้ในเวลาต่อมา สมิธได้งานเป็นอาจารย์ส่วนตัวของบุตรบุญธรรมของทาวเซนด์ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สมิธได้ประสบการณ์ใหม่ นั่นคือการเดินทางเข้าสู่ฝรั่งเศส ศูนย์กลางปัญญาแห่งยุคสมัย การเดินทางไปฝรั่งเศส ถือเป็นวิธีการศึกษาของชนชั้นสูงในอังกฤษสมัยนั้น เดวิด ฮูม เป็นเลขานุการส่วนตัวของเอกอัครราชทูตในฝรั่งเศส ทำให้ทั้งสองมีโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างออกรส แต่ภาษาฝรั่งเศสที่ย่ำแย่ของสมิธทำให้เขาไม่สามารถสื่อสารกับคนส่วนใหญ่ได้ เพื่อแก้ความเบื่อหน่าย สมิธจึงเกิดความคิดที่จะสร้างสรรค์งานใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นตำนานของหนึ่งในหนังสือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเล่มหนึ่งของโลก ที่ชื่อว่า The Wealth of Nations ในฝรั่งเศส สมิธมีโอกาสได้สนทนากับวอลแตร์ นักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศส ซึ่งสมิธให้ความนับถือเป็นอย่างยิ่ง เขาได้รับการแนะนำเข้าสู่วรรณคดีสโมสรของฝรั่งเศส ซึ่งช่วยลับเหลี่ยมความคิดของเขาให้เฉียบคมขึ้น ไม่มีวิธีใดที่จะสร้างปฏิภาณให้ผู้คนเท่ากับการสนทนา ไม่มีอะไรสอนเรื่องจังหวะและเวลาได้ดีเท่ากับการสนทนาบนโต๊ะอาหารกับเหล่าปัญญาชน ทั้งจังหวะ ลูกล่อ ลูกชน ชั้นเชิงความคิด ลีลา และความนัยจะหลั่งไหลพรั่งพรู ทั้งคนจีนและญี่ปุ่นจึงรู้ใช้โต๊ะอาหารเป็นที่สนทนาการค้า มากกว่าห้องประชุม อันเป็นแค่งานพิธีกรรมธรรมดา ขงเบ้งกล่าวว่า ถ้าจะดูพฤติกรรมขุนพล ให้ดูเมื่อสุราเข้าปาก จะดูว่าหลงใหลในอำนาจหรือไม่ ต่อเมื่อล่อด้วยยศถา ดูว่าหลงในอามิสหรือไม่ ต่อเมื่อให้สินบนนานา เมื่อนั้นเราจะรู้ว่าเขาคือผู้กล้าหรือว่าทรชน สมิธผ่านสโมสรของปัญญาชนฝรั่งเศสที่ช่วยขัดเกลาให้เขาเติบใหญ่ สมิธเดินทางผ่านภาคใต้ จากฝรั่งเศสเข้าสู่เจนีวา เมืองหลักของสวิส ที่จะสร้างนักคิดอีกหลายรุ่น ทำให้เขามีห้วงเวลาได้ครุ่นคิดถึงวิถีชีวิตผู้คนและความเป็นไปในยุโรป อันเป็นวิธีการหนึ่งที่เขาใช้ศึกษาเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง สมิธเดินทางกลับลอนดอนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก พร้อมกับฐานะที่เริ่มขยับดีขึ้น เขาเข้าสมาคมสังสรรค์กับเหล่าปัญญาชนแห่งยุค ผู้รวมตัวกันตั้ง เดอะคลับ ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น ลิเทอรารีคลับ หรือวรรณคดีสโมสร ผู้ก่อตั้งสโมสรแห่งนี้คือโจชัว เรโนลด์ จิตรกรคนสำคัญแห่งยุค ผู้ซึ่งเป็นนายกคนแรกของราชสถาบันศิลป์ด้วย นอกจากนี้ สมาชิกรุ่นแรกประกอบด้วยทั้งนักประวัติศาสตร์โบราณอย่างเอ็ดเวิร์ด กิบเบิน ผู้เขียน The Decline and Fall of the Roman Empire นักการเมืองหัวก้าวหน้าภาษาดีอย่างเอ็ดมันด์ เบิร์ก ผู้แต่งพจนานุกรมเล่มแรกของอังกฤษอย่างแซมัวล จอห์นสัน นอกจากนี้ สมิธยังมีโอกาสพบปะกับคนสำคัญผู้ที่กำลังจะเดินทางไปสู่การสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลก นั่นคือ เจมส์ วัตต์ ผู้ที่ในเวลาต่อมาพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น อันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ ในที่สุด เมื่อประมวลความรู้ทั้งหมด บวกกับการเคี่ยวกล่ำตนเองอยู่แรมปี The Wealth of Nations หรือความมั่งคั่งแห่งชาติ ก็ได้รับการตีพิมพ์ออกมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หนังสือของเขาได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และถูกนำไปใช้ในทางนโยบายอย่างกว้างขวาง สร้างชื่อเสียงให้กับสมิธเป็นอย่างยิ่ง แนวคิดในการเปิดเสรีแทนที่จะผูกขาดทางการค้านี้เอง เป็นปัญญาสำคัญในการแผ้วถางทางความคิดทั้งในระดับปัจเจกและระดับนโยบาย ซึ่งก่อให้เกิดนิเวศใหม่สำหรับการก่อร่างสร้างยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงที่ก้าวล้ำทุกยุคทุกสมัย จึงเริ่มต้นด้วยแนวคิดใหม่ ก่อนที่ใครบางคนจะเริ่มลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ยังให้เกิดผลเป็นลูกโซ่ ดังคลื่นที่หายไปจากฝั่งช้าๆ ก่อนสึนามิใหญ่จะถาโถมเข้ามา สิ่งเก่าจะจมลงตรงเบื้องหน้า สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาจะปรากฏ และไม่น่าเชื่อว่า เมื่อสิ่งใหม่ปรากฏ มันจะเกิดขึ้นพร้อมเพรียงกันโดยมิได้นัดหมาย ประหนึ่งการคลี่คลายของยุคสมัย